โอเคครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม ตอนนี้เนี่ย <laughs> เรียกว่า ผมเนี่ยหลอนกับ collabo มากๆแล้วเพราะว่าตอนนี้วันเนี้ยคือผมเนี่ยเข้าไปเช็คไฟล์ของเว็บเกมอีกอันหนึ่งมาครับแล้วผมเนี่ยเจอสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งมาครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยว่าคืออะไรเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปก่อนแล้วกันว่ามันคืออะไร อ่าเดี๋ยวเปิดดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเปิดดูเลยนะครับนี่ครับ <coughs> ทุกคนเห็นนี่ไหมครับอันนี้คือเว็บข้อมูลของตัวเกมนะครับเห็นนี่ไหมครับ ที่มันขึ้นว่าไม่ได้กำหนดสองอันเนี่ยครับ นี่ครับ skill เนี่ยมันยังเป็นของพวกรอนพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าดูที่ธาตุครับมันเป็นน้ำครับซึ่ง ผมว่ามันมีโอกาสเป็น spoil skill ความสามารถของตัวใหม่ซึ่งปรากฏเข้าไปดูนะครับ อ่า คือ ทุกอย่างเนี่ยในเนี้ย น่าจะยังคงเป็นของรอนอยู่นะครับน่าจะนะครับแต่ว่าแต่ว่าเลื่อนมาดูที่ความสามารถ hyper ครับ นี่ครับ เพิ่มแร่สอง นั่นคือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ครับและด้านล่างเนี่ยมันคือแปดดาวแปดดาว ultra แล้วก็แปดดาว hyper ซึ่งถ้าเป็น bug เนี่ยของรอนเนี่ยมันจะไม่มี ultra ครับ ใช่ครับแล้วก็ความสามารถเนี่ย อันแรกเนี่ย อ่าเป็นความสามารถ เรียกว่า คือผมคิดนะ ที่ผมคิดนะ เออ มันอาจจะเป็นความสามารถกลุ่ม นะครับผมแต่ว่าคือผมไปเจอไอ้เพิ่มแร่ หนึ่งพัน มาเนี่ย คือผม ค่อนข้าง <laughs> ค่อนข้างงงว่าคือมันเป็นบั๊กของเว็บหรือเปล่า นะครับผม คือผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กของเว็บหรือเปล่านะครับหรือว่ามันคือ spoil spoil ความสามารถใหม่ นะครับที่จะมา collabo ที่จะมาตอนวันศุกร์อ่าอันนี้น่าจะเป็นร่าง ultra นะครับเพราะว่ามันไม่ขึ้นให้แสดง มันไม่ขึ้นให้แสดงความสามารถ hyper น่าจะเป็นร่าง ultra นะครับหรือ ผมอาจจะหลอนไปเอง <laughs> ผมผมอาจจะหลอนไปเองแบบหลอนแบบเอ้ยมันเว็บ bug อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ วันนี้เนี่ยคือเรียกว่า คือผมไปเจอมานะคือส่วนมากเนี่ยคือผมจะเข้าเว็บเนี้ยผมก็จะเข้านั่งอ่านข้อมูลอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วผมก็คือเปิดมาเจอหน้านี้อ่ะ <laughs> นะครับแล้วก็มาเจอครับแล้วแบบมันขึ้นว่าไม่ได้กำหนดครับแล้วพอเปิดดูด้านในแล้วก็เป็นธาตุเนี่ยคือเป็นธาตุธาตุน้ำครับซึ่งมันอาจจะเป็นของแอลลี่แต่แอลลี่ความสามารถของมันเนี่ยเนี่ยครับแต่แอลลี่ความสามารถของมันเนี่ยเป็นหยุดเวลา อ่า ซึ่งของเอลลี่เนี่ยเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วครับ นี่ครับ ของเอลลี่มันก็มีอยู่แล้วสองอัน แต่ของรอนอ่ะ คือด้วยที่เว็บนี้อ่ะ พูดตามตรงมันไม่มีร่างธรรมดา มันจะมีแค่ ultra กับ hyper นะครับ มันจะไม่มีร่างแปดดาวธรรมดา หรือถ้ามีก็ส่วนมากจะไม่ค่อยขึ้นให้ดูเท่าไหร่ skill แต่ผมว่าน่าจะไม่มีนะครับ ที่ผมดูมาในเว็บนี้ แล้วก็ ถ้าเป็นของรอนน่ะ ด้วยที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสเป็น spoil ของ collabo ใหม่ ผมพูดว่ามันคือมีโอกาสนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหลุดอีกอันหนึ่งที่ ยังไม่มีน้อยคน พูดว่าน้อยคนที่เห็นดีกว่า คือน้อยคนที่เข้ามาอ่านเว็บนี้บ่อยๆ ก็จะมีแค่ คนที่แบบสายหาข้อมูลนะ ที่จะมาเข้าดูเว็บนี้บ่อยๆนะครับผม ซึ่งเว็บนี้เนี่ยคือ พิมพ์ไปว่าคู่มือลาคู่มือ LINE Rangers น่าจะเจอนะครับผม แต่ผมเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีข้อมูลของ Ranger หลายๆตัวครับ มันจะมีข้อมูลของ เรียกว่า Ranger ทั้งหมดเลย เรียกว่าทั้งหมดเลย อย่างเอาเป็นของตัวไหนก่อนดี อ่าเดี๋ยว test ได้ดู เอาตัวที่มันแบบ meta meta หน่อย เอลซ่า อ่ะเป็นเอลซ่า มันก็จะมี status ทั้งหมดของเอลซ่า ค่านู่นค่านี่ทั้งหมดของเอลซ่า ซึ่ง อ่าสำหรับคนที่แบบสายแบบจัดทีมศึกษาตัวเกมอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาอ่านได้นะครับ มันช่วย อ่าสมองให้แบบเรา ดีขึ้นนะ เพราะเรามาอ่านอะไรอย่างงี้นะครับผม มันมีให้แปลไทยด้วย ปกติจะเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับผม อ่า ก็จะมีค่าต่างๆเลย แล้วก็จะมี มันจะมีค่าแฝงบางอย่างที่ไม่ได้เขียนในเกม อย่างเช่น อ่า ความเสียหายที่สำคัญ อันนี้มีในเกม อ่า พวก พวก พวกการตีโต้อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็จะมีในนี้นะครับ อ่า นี่ครับ มันก็จะมี อ่า เรียกว่าเป็น พวก อ่า ข้อมูลต่างๆนะครับ อย่างพื้นที่ skill แล้วก็ อ่า buff อะไรต่างๆของ skill effect skill cooldown skill ต่างๆ มันจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับผม ก็ส่วนมากนะข้อมูล Ranger เวลาแบบใครจะหาข้อมูล Ranger อ่ะ มัน มันจะมาอยู่ในเว็บนี้ครับ ส่วนมากข้อมูลว่าแบบระยะ skill อะไรต่างๆเนี่ย มัน มันจะมาอยู่ในเว็บนี้ครับ นะครับผม ก็ถ้าใครที่ดูเข้าเป็นนะครับ ก็จะรู้ว่า เอ้ย skill มันกว้างเท่าไหร่อย่างงู้นอย่างนี้นะครับผม ก็จะตามนี้เลยนะของเอลซ่า อ่า เนี่ยก็มีหมดเลยนะ ความสามารถกลุ่มนะครับ ของพลังโจมตีก็จะเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์ อันนี้เนี่ย ดีมาก ไอความสามารถกลุ่มในสำหรับผมเนี่ยค่อนข้าง อ่า โอเค เรียกว่าโอเคเลย นะครับผม ส่วน skill เอลซ่าสามร้อยห้าสิบจุดเนี่ยอันนี้ผมพูดนอกเรื่องนิดนึง คือหลายคนดูว่ามันแบบเฮ้ยยิงเกินสามร้อยห้าสิบจุดคือมันได้ buff skill หนึ่งครับคืออ่าสามร้อยห้าสิบจุดเนี่ยบวกยี่สิบเปอร์ก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยยี่สิบโดยประมาณนะครับผมมันก็จะยิงลึกค่อนข้างลึกนะเอลซ่าก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับผมก็พูดนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับก็ตามนั้นครับ ก็ตามนั้นครับที่ผมบอกคือ อันนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นหลุดได้ไหม ผมบอกว่าอาจจะเป็นหลุดหรืออาจจะเป็นบั๊กของตัวเกมแต่ว่า พอที่ผมเปิดมาดูแล้วผมผมว้าวที่สุดอะ คือเพิ่มแร่สองนั่นก็คือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ซึ่ง ทีมผมที่ เรียกว่ามีทางคอมโบตัดแร่เยอะอะ คือถ้าเกิดว่าแบบได้ความสามารถนี้สักตัวสองตัวคือยิ้มนะคือผมยิ้มเลยอะเจออย่างเงี้ยคือผมยิ้มอะเจออย่างเงี้ย เออ นะครับก็ ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือของจริงหรือเปล่า คือผมยัง บอกไม่ได้คือ พูดเหมือนเดิมครับว่า บอกไม่ได้เอาใครมาตีเนี่ย คือผมพูดพูดพูดเหมือนเดิมแล้วว่าผมไม่สามารถบอกได้ ว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูวันศุกร์ทีเดียวดีกว่านะครับ skill นะครับวันศุกร์ประมาณสิบโมงเช้านะครับแต่ว่าคือเหมือนแบบ คือมีข้อมูลอะไรอุ้ยทีมนี้ใช้เบลไฟสองตัวเลยนะครับคือเหมือนมีข้อมูลอะไรเดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับเพราะว่าผมก็เป็นพวกที่ดูเว็บข้อมูลพวกนี้อยู่บ่อยอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็ ยังผมผมยังไม่สามารถการันตีได้เป็นของจริงหรือเปล่าแต่ว่าคือมันทำให้เราค่อนข้างตื่นเต้นนะว่าแบบเฮ้ย มัน ของจริงหรือเปล่าถ้าของจริงนี่คือแบบว้าวแน่นอนครับผมว่าหลายๆคนว้าวแน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่มีคอมโบสองพี่น้องชินจังนะครับผม <coughs> ลิ้นพัน <laughs> สำหรับคนที่ยังไม่มี collabo สองพี่น้องชินจังนะ เออก็ผมบอกเลยว่าแบบยิ้มยิ้มแบบยิ้มหวานแน่นอนอะ <laughs> ยิ้มหวานเลยอะ เออแต่สำหรับคนที่มีนี่ก็จะโหดขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่ามันจะมีแบบเพิ่มแร่ผมว่าน่าจะมาสองตัวเพิ่มแร่ หนึ่งพัน แต่อาจจะมาแค่ตัวเดียวเพราะว่า คือ ที่ที่ผมว่ายังไม่ที่เกมยังไม่ใส่ความสามารถกลุ่มมาเพราะว่าแบบคือเหมือน spoil นิดหน่อยหรือเปล่าเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เกม spoil ตัวใหม่ เยอะ เหมือน collabo รู้สึกว่าจะเป็น collabo ซากุระวอลนะครับคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้ spoil เยอะกว่าครับ อันนี้คือ spoil หนักหนักหนักกว่าเลยครับของซากุระวอลจะรู้แค่ว่าตัวอะไรมานี่แต่อันนี้นี่คือรู้ยันความสามารถเอาเจอโปรอีก อย่าหาเล่นนะโปรเนี่ย ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะ ตัวอะไรไปดีโอ้ยบ้านแค่นี้ ไปหนู <laughs> เงี้ยว เอออย่าหาเล่นนะโปรงโปรเนี่ย ไม่ดีนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะก็คือมาบอกให้ มาบอกให้คุณดูดูเฉยๆนะเฮ้ยไอ้นี่น่าจะเอาไปขายแน่นอนเลยใครเจอก็อย่าหาซื้อนะจริงๆบอกเลยว่าถ้าใครที่แบบหวังปั้นยาวๆที่บอกเลยน้ำตาตก นะครับผม เฮ้ยกิวนี้ เขาเพิ่งมาตีผมนี่ว่าคนเมื่อกี้กิวนี้กิวินโดเออคนที่มาตีแพ้ผม นะครับก็ เอาแค่นี้นะ คือ มัน ห้าสิบห้าสิบไปครับมันมีโอกาสเป็นความสามารถ hyper นะครับเจ้าเพิ่มแร่นะครับซึ่งถ้ามันมาเนี่ยถ้ามันมาเนี่ยคือสมมุติถ้าเป็นสายพลังเนี่ยมันจะสุดโหดมากๆเพราะว่าคือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน แล้วเป็นสายพลังสายพลังเป็นตัวที่ยืนนานอยู่แล้วครับคือความสามารถติดรัวๆแน่นอนแต่ผมว่าน่าจะเป็นไม่ไหวพริบก็ว่องไวผมให้ไปทางว่องไว ผมว่าน่าจะเป็นว่องไวน้ำน่าจะเป็นตัว damage คล้ายๆชินจังนะครับเพราะว่าชินจังเนี่ยมันก็ออกมาเรียกว่า ประมาณสิบเดือน เก้าถึงสิบ เดือนได้แล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดซึ่ง เกือบปีแล้วอาจอาจจะสิบเอ็ดเดือนแล้วด้วยซ้ำหรืออาจจะประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนเนี่ยนะครับชินจังออกมาซึ่งผมว่าเกมเนี่ยน่าจะเปลี่ยน meta ไม่ใช่เปลี่ยน meta น่าจะเอาตัว meta อื่นเข้ามานะครับน่าจะเอาเพิ่มแร่เข้ามาเพื่อให้คนได้คนที่ไม่มีได้เล่นนะครับซึ่งผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับค่อนค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะสำหรับผมเนี่ยถ้ามันเอามาอย่างนี้เพราะว่า คือแต่ว่าถ้าถ้าเปิดไม่ได้มันก็อีกเรื่องนึงถ้าเปิดไม่ได้ผมก็จะเล่นยากแบบยากจัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ ต้องรอดูครับต้องรอดูเพราะตอนนี้เพิ่มแร่ที่โหดที่สุดในเกมมีสองตัวคือชินจังฮิมาริแต่สำหรับผมเนี่ยตัวที่โหดที่สุดในเกมผมที่เป็น damage น้ำแล้วก็ เล่นเล่น damage เสมอธาตุได้อะไรต่างๆเนี่ยผมว่าชินจังเพราะชินจังแม่งโคตรโกงเลยยิงสามสิบห้าเท่าแล้ว damage อย่างหนักถ้าเป็นสายว่องไวใช่ไหมเออแล้วเป็นธาตุน้ำยืนก็ไกล damage ก็แบบห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบจุดอ่ะคือยิงยิงแบบ ยิงหายยิงหายยิงหายสุด map สุด map สุด map คือถ้าใครเอาธาตุไฟหรือธาตุคือธาตุอื่นๆก็โดนมันยิงหายหมดอ่ะคือผมค่อนข้างอยากได้ตอนนั้นแต่ว่าเปิดเท่าไหร่ก็ไม่มาเออก็เลยแบบ เริ่ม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 หวังอยากได้ collabo นี้ครับก็ นั่นแหละครับตามนี้ครับก็ คือพรุ่งนี้ หรือ อาจจะไม่มีใครทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่น้อยมากๆแต่ผมเอามาบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับมีข้อมูลอะไรใหม่ๆหรือมีอะไรอยากให้ผมรีวิวถ้าผมมีผมจะเอามารีวิวแล้วก็หาข้อมูลต่างๆมาให้นะครับทุกคนไม่ต้องหาเองเดี๋ยวผมหามาให้เลยนะครับ <laughs> ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยอะนะครับเดี๋ยวขี้เกียจตัด <laughs> ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ